คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมจำคลิปเผ็ดเผ็ดสองได้ไหมครับ ที่ผมกินขนมแล้วแมวมันไม่แดกนะครับ อันที่จริงแล้วผมยังไม่ให้มันกินหรอกครับ แล้วตอนนี้มันอยู่ในมือของผม และนั่นก็คือแมว เมียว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  เมียวเมียวมาดูกันครับว่าแมวจะแดกไม่แดก ชัดเลย มันชัดเลย มันชัดเลย อืม แมวมันก็พูดนะครับว่ามึงจะตายกูทำไมเนี่ยไอ้สัส กูก็กินของกูอยู่มึงจะมาถ่ายทำไม ผมรู้สึกว่ามันแมวมันก็ มัน บางทีมันก็กินนานเกินไปนะครับ เหลืออันนึงหรือเปล่า หรือว่ายัง โอ้โหเหลือสามอันครับจากที่ผมให้เป็นสี่อัน สี่อันจริงๆนะครับ วันนี้เราก็มา มาให้มาช่วยกำลังใจเจ้าแมวนะครับ เพื่อมันจะกินหมด ผมดูแล้วมัน มันไม่กินหรอกครับ มันไม่กินจริงๆด้วย